สวัสดีครับผม พบพ้อกับทีมงานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผม กับทีมงานน่ารักจังเลย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน บ่แม่นหยังดอกครับ กับแกล้ม หากับแกล้มจวดกันจักหน่อย พบปะกันครับผม ยามแลงจั่งซี้ล่ะ เฮาก็ได้หมูหมูอีกแล้วครับ แต่ว่าได้ไส้ใหญ่มาเด้อครับ นี่ครับ ไส้ใหญ่ สิมาหมักเมี่ยงคือเก่าแล้วครับผม กับตับ ทีแรกว่าสิพากันเดินทางไปหาบ่าวนอนนาครับผม เด้ๆ พอดีฝนก็สิตก ทางก็ขาด <laughs> อุปสรรคหลายก็เลยบ่ได้ไปครับผม ก็เลยมาจวดกัน เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใหม่พุ้นล่ะครับผม หาเวลาว่างๆ รวมทีมกันใหม่ โอ้ ได้ตับงามครับผม นี่ครับ ประเดิมต้องเชฟไซครับผม เมี่ยง เชฟไซก็กินก็แซ่บคือกัน อยากบอกอยู่ พู้น
เอา น้ำมันทำบ่
เฮ้ย ตามด้วยอะไร
น้ำครับ
ตามด้วยน้ำ ก่อนจะคาคอครับผม ไป <laughs> สิ่งที่อยากให้แพ้ก็เลย โอ้ ไป <laughs> เหมือนเดิมบ่เชฟ ได้งานคือเก่าครับ นี่ครับ ตอนมีหมู่กินผมก็กิน แต่ว่า <laughs> กินดิบผมก็บ่กล้า นี่โรยด้วย
โอ้ ลืมใส่
ขิงครับผม อิหยัง เอิ้นขิงเนาะ นี่ แทนอันนั้นก็ได้ กระเทียม แต่ผมมักขิงดีกว่า มันหอมกว่ากันไหม มันแซ่บกว่ากันครับผม ยังเหมือนเดิมเลย สูตรแจ่วก็เลยแซ่บคือเก่าครับผม เอาครับผม เชฟ ดอกนี้ลืมเอาแล้วบ่ เอาอีกบ่ ใส่บ่
ลืมไปเลย
ขิงครับผม ขิง กินเผ็ดบ่ค่อยได้ แต่มันซีดดูอยู่ โอ้โห นี่แหละครับ เป็นช่วงที่พูดไม่ได้ เบิ้ลอีกครับผม
ไม่ตายอย่างนี้ ไปกดมันมือหาหอยเดียวตรงหูบ่มี
โอ้ มันจะได้ไล่นกตัวอันนี้แล้วซะนะ
ปากหางลงก็เลยว่า เออ จุ่มมันยังจมเนาะ จมเลย
อีหลีมันสิ มันเอาขึ้นมากินเทิงคันแท้พี้เด้ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่มันกินได้เบิด
โอ้
หัวเจ้าพิษมันออกมาได้ครับอยู่ มันกินผัก
อันนี้ทั้งสุดยอดครับผม โอ้ตอนนี้บ่ได้ห่อเลยครับสดๆไปเลย <laughs> ข้าวเดียวเบิดเด้อสิบอกให้นี่ครับ
ข้าวเราก็เบิด
นี่ครับ กับแกล้มไปเรื่อยๆ การนี้ดอก ได้
โอ้โหทอเขาเลยนะครับ
ตามเลย นั่นแหละ คักครับผม ครับใส่ไงเฮากับ ล้วนเมียงคือกันแล้วครับผม ครับ แต่เฮาต้องไปล้างกัน ขี้ภายในใส่นะครับเฮาคือไปขูดออกดีๆมันจังหอมจัง
กินตับ
นี่ครับไป นี่ครับเอาทั้งตับ บ่าวอ่าวทับพี่รถ
หอย
นี่ครับตับพร้อม
มันตับได้หลายอยู่ บ้านใหม่ผู้องค์ไอ้ใจยังครับผม โอ้โหงามเบิด
ถ้าลงไปมันจะมันนวล
มันบอกอยากถึงสุกมันบอกถ้ามันมันบอกเอาลงไป
อย่าฟ้าอย่าฟ้า เอาเบิกก่อน
คนอาบแล้วผู้หนึ่งมันได้ล้างใส่ เรื่องกัน
มันใส่แก้มันล้างน้ำเป่าไว้ซื่อ
เนาะเลยทานหินทานใส่
ต้องขูด
เงาเด้อ
ต้องขูดอย่างเดียวครับ
ไม่เขาจะบอก
บ่ว่า เอาอยู่แล้วเขาต้องขูดภายในมันไข่มันอยู่ข้างในนะครับ
มัน ว่า มันก็จะบอกหางขึ้นทางเขาจะบอก ตรงนี้ขาด ลองเบิ่ง น้ำเพียอันตัวเจ้าอยากน้ำเพียนี่แหละ น้ำเพียเขาต้ม
โอ้ย แต่ห้ำ
น้ำเพียมัน
ใส่สุดมันเนาะ
เจ้าเห็นว่าผู้เฒ่าเขาขางัวเห็นบ่เจ้าว่าน้ำโพนมันหน่อยจังได๋เจ้าว่า
แม่นอยู่งัว
ใส่สุดเดียวอะ
แล้วก็เมี่ยงไส้ใหญ่ครับผม เฮาก็ลวนให้มันสุกแหน่หน่อย
แบบใส่เห็ดคือเก่าบ่เนาะ
โอ้ย เสียบใส่คนเดิมเนาะ บ่แม่นคนอื่นเด้ ของผมอยากโตเล็กน้อย ใส่ทั้งตับ โอ้ย ใส่สิบ่หอบ
เดี๋ยวที่กวดบ่กวด
บ่ กวดสิกวดลง
กินไม่แซ่บนั่นเลย
น้ำซุป มักแต่น้ำซุปนี่บ่
โอ้ย ยำ มันจะกลมกล่อมเลยนะ
มันก็เป็นแซ่บเลย
เออ แต่ว่าได้เข้าปากเข้าไปแล้วเว้ย เดี๋ยวเอาเซฟไปที่นี่ครับผม
เพิ่นสิบอกว่าให้แข้งถ้วยบ่ เฮ็ดมาได้อีกว่าอยู่
<laughs> จะได้คือเก่า รอบสอง แต่เก่าไปกินเยอะเก่าแล้ว ไปครับผม อื้อหือ โอ้ คักคัก
ไปยัง
อีกแล้วครับผม อยู่ในเฮ็ดแจ่วรอบสอง นี่ครับ ต้มตับที่ยังเหลือครับผม รสใหม่เด่นกับแจ่วเฮ็ดใหม่อีก โอ้ คักอยู่เว้ย อยากบอกอยู่ บอกพี่น้อง FC ทุกคนแหละครับผม แบบ ที่แรก โอ้ย น่ารักจังเลย นี่แหละครับผม ทีมงานจวดกันอยู่
สดคำใหญ่เลย
อันบ้านบ่าวอาครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ